ภายใต้วิสัยทัศน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ส่งเสริมการจัดการศึกษาได้ตามมาตรฐานสากล โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และความเป็นไทยในสังคมพหุวัฒนธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส สร้างความเข้มแข็ง มุ่งบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศโดยมีเขตบริการจัดการมัธยมศึกษาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทั้งหมด สิบเจ็ด โรงเรียน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมกับสหวิทยาเขต โดยมีสหวิทยาเขตบางนารา และสหวิทยาเขตสันกาลาคีรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดตามข้อมูล สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน มีนักเรียนชายจำนวน หกพันสองร้อยสามสิบห้า คน และนักเรียนหญิงจำนวน แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุธีบุญญทิติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ดอกเตอร์ประชานนท์ชนะราวี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ดอกเตอร์นิติธรชาวศูนย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส มีโครงสร้างการบริหารประกอบด้วย นางราตรีศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นางพรทิพาเจตมหันต์ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางสาวจิรนันท์ชาญพลรบ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นายณัฐนันท์บำรุงตา ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นางมากะลือทรงมามุ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางจารุณีสาเฮอามะ ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน นางสาวอามีเนาะฮะยีดอเลาะ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นายภาสกรทองเม็ด ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นางสาวปานนลินหมุนนุ้ย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดี ดำเนินการตามภารกิจโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ และการจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ และเกิดผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานตามค่านิยมองค์กรดังนี้ มีวินัย ใส่ใจบริการ ถูกต้อง รวดเร็ว มีคุณธรรม